มาดูจังหวะนี้สวนกลับเลยแล้วแทงมาที่ลูมินิเก้ไหลต่อมาที่ Kylian Mbappe ความเร็วแล้วจิ้มนิ่มๆแล้วมาดูจังหวะต่อมาลานแนนชิปมาจังหวะนี้วิ่งแซงเพื่อนเลยทุกคนโอ้โหโคตรเร็วนิ่มๆแล้วมาดูจังหวะต่อมาแล้วยกเลยครับวัดเลยลูกนี้โอ้โหพักวงหนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มๆแล้วมาดูจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้วลานแนนชิปมาจังหวะนี้หายเลย rider kick นิ่มๆ
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมเวียนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลย Kylian Mbappe ที่มาให้เราเปิดวันนี้นะทุกคนนะวันจันทร์นี้นะก็ไปตามล่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็มาดูวิธีการอัพกันเลยนะทุกคนผมก็จะอัพประมาณนี้นะสิบสี่ สิบสาม แปด สี่แบบนี้เลยนะก็ไม่ได้อัพ auto นะทุกคนก็แต่งเอานะก็จะประมาณนี้ส่วน booster ผมก็ใช้เป็น striker ให้เขาเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะถ้าเป็นกองหน้า ซี เอฟ ที่เป็นสไตล์ Goal Poacher นะก็จะประมาณนี้เลยค่าพลังคร่าวๆของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แต่กิ้งเกมลูกเขาก็อยู่ที่เก้าสิบหกนะทุกคนนะโอ้โหเลี้ยงบอลครองบอลก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าจบสกอร์ที่โคตรเยอะเก้าสิบหกนะทุกคนต่อมาก็เป็น speed เก้าสิบหกนะ speed ต้นหนึ่งร้อยหนึ่งนะโอ้โหถือว่าความเร็วจ๋าๆเลยนะทุกคนนะ balance ก็เยอะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมกันได้เลย มาแล้วทุกคนค้นหาเจอแล้วนะไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะทุกคนนะ Kylian Mbappe ร่างนี้นะร่างมาดริดด้วยแต่ขึ้นชื่อว่าเอ็มบัปเป้นะทุกคนนะร่างไหนก็โหดหมดนะทุกคนนะแม้กระทั่งร่างแจกก็ยังเล่นดีเลยนะทุกคนถึงจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ก็เล่นดีอยู่แล้วนะทุกคนนะถ้าเป็นเอ็มบัปเป้ที่เล่น ซี เอฟ นะก็จะประมาณนี้เลยทุกคนรับตัวเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าเอ็มบัปเป้จะไหวหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน มาเริ่มเกมแล้วนะเราก็อยู่ในชุดสีแดงของเราเหมือนเดิมก็มาไหลออกมาที่ฟิบรามดูกันเลยว่าจะปั้นได้เยอะสักเท่าไหร่นะทุกคนดูจังหวะนี้แล้วลองเปิดมาที่เอ็มบัปเป้ เกือบไปแล้วทุกคนเขาไม่ได้มีดีที่ลูกโขกนะก็เลยลองวัดเปิดดูเฉยๆนะทุกคนมาจังหวะนี้พลิกหนีมาลูมินิเก้ เข้าบอลไม่ถึงหรอกลูมินิเก้มา เคียรินี่หลอกโอ้โหโดนแน่นอนลูกนี้ไปแล้วจังหวะนี้ตัดได้นิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ลูมิเก้ไหลออกมาให้เพื่อนไหลมาที่ลูมินิเก้นิ่มนิ่มโอ้โห โดนเลยทุกคนเล่นเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้นะโอ้โห มาแล้วมาแล้วลูกแรกนะไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งเขาแต่ว่าน่าจะมีเอ็มบัปเป้ที่ช่วยเราอยู่นะไม่ต้องกลัวนะทุกคนมาดูกันต่อไหลออกมาจังหวะนี้เบิ้ลมาที่ลูมิเก้แทงออกมาที่เอ็มบัปเป้ดูวิ่งช่องทุกคนดูจังหวะนี้จิ้มโอ้โห ก็จะลองยัดเสาแรกนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหปกติจะหายเลยนะลูกแบบนี้นะแต่ว่าผู้รักษาประตูเขายังเหนียวอ่ะทุกคน ปีเตอร์ชมัยพรนะมาเปิดมาพุ่งๆมาลูกนี้ก็โขกยังเซฟได้อยู่ทุกคน มาเรายังได้อยู่นะจังหวะนี้พลิกออกริมเส้นก่อนจังหวะนี้แล้วลองเปิดพุ่งๆยัดๆลองดูแล้วโขกลูกนี้ซ้ำอีกหนึ่งทีไม่ได้วะทุกคนแล้วเคลียร์ออกมาก็ยังติดฝั่งเราแล้วชิปมาที่พาตินี่ยกมาโอ้โห ยังโดดเซฟไว้ได้อยู่นะทุกคนโขกมาโอ้โหจังหวะนี้ยังไงพาตินี่พาตินี่กูคิกไปมาอย่างดักได้อยู่ไหลออกมาที่ลูมิเก้ลองแทงลองอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้วะทุกคนเราต้องเล่นใจเย็นกว่านี้แล้วนะมาเบิ้ลมาหนึ่งสองแล้วลันแดนชิปมาจังหวะนี้พักแล้วกระดกมานิ่มนิ่มโอ้โห โคตรโหดทุกคนลูกนี้นะ ก็มาแล้วทุกคนตีไข่แตกมาแล้วนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจาก Kylian Mbappe โอ้โหได้มาแล้วนะหนึ่งลูกนะก็ถือว่าดีแล้วแหละทุกคนคลิปนี้นะเพราะว่าได้มาหนึ่งลูกแล้วแต่ไม่พอแค่นั้นหรอกทุกคนไปแล้วจะได้แอสซิสต์หรือเปล่าลูมินิเก้โอ้โห โดนชนนิดเดียวมันยิงไม่ตรงเลยเหรอลูมินิเก้โอ้โห ปกติไม่น่าพลาดนะทุกคนนะลูกแบบนี้นะน่าจะเสียบเสาเข้ามุมแล้วนะเมื่อกี้นะโอ้โหไม่ได้เฉยเลยมาปีเตอร์เปิดออกมาจังหวะนี้โขกไว้ ยังไงพาตินี่ไหลออกมาก่อนใจเย็นเพื่อนฟิลิปลามแทงออกมาที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้ลองแทงวัดลองดูที่เอ็มบัปเป้ ใครก็ไม่รู้วิ่งโคตรเร็วอ่ะทุกคนโอ้โหมายังดักได้อยู่จูดแทงออกมาที่เอ็มบัปเป้ได้สองอีกหนึ่งทีโอ้โห ยังเซฟไว้ได้อยู่ทุกคนโอ้โหชมัยพรทำไมมันเหนียวจังวะทุกคน โอ้โหโคตรเหนียวเลยเมื่อกี้หรือว่าเรายิงไม่ดีเองวะ ก็มันน่าจะใกล้ตัวไปนิดนึงนะทุกคนนะมันไม่มุมนะก็เลยเซฟได้นะคิดในแง่ดีก็โอ้โห ยังสกัดไว้ได้อยู่นะลูกเตะมุมลูกนี้ก็มาใช้ลูกสูตรเตะมุมพุ่งๆของเราเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเปลี่ยนแค่ตัวเตะดีกว่า มาจังหวะนี้ลูเนเมซี่ดูสิ ลองเปิดพุ่งๆยัดๆลองดู สูตรเราเหมือนเดิมพุ่งๆยัดๆแล้วกดยิงรัวๆลูกนี้นิ่มๆโอ้โหน่าจะติด เซนเตอร์ของเขานะทุกคนนะเมื่อกี้นะใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นว่าตัวเรายิงนะทุกคนน่าจะ own goal นะจะเข้ายังไงก็ได้นะทุกคนนะเรานำไว้ก่อนนะจังหวะนี้นะมาเอ็มบัปเป้ลุ้นเม็ดที่สองตามมานะทุกคนยังไม่มาเลยนะตามหาอยู่นะตอนนี้ มายังไงจังหวะนี้ดักไปได้พาที่นี่ไหลออกมาลูมินิเก้แตะเข้ากลางมาไหลไม้เพื่อนเบิ้ลลันแอนชิปมาจังหวะนี้แล้วพักอกหนึ่งทีแล้วใส่ขวาหูย ได้เฉยเลยทุกคนนึกว่าจะไม่ได้นะเมื่อกี้นะเพราะว่ามันมีกองหลังเขาอยู่นะผมนึกว่ากองหลังเขาจะเคลียร์ไว้ก่อนนะอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะวิ่งมาพักอกแล้วก็ซัดด้วยขวาเฉยเลยนะเมื่อกี้นะก็งงเหมือนกันเพราะว่ามันเร็วนะทุกคนเอ็มบัปเป้นะมาลูกนี้ก็เปิดปุ้งๆมาแล้วโขกลูกนี้โอ้โห ยังเคลียร์ไว้ได้อยู่นะทุกคนนะเมื่อกี้นะมาดูกันต่อนะลูกเตะมุมปุ้งๆยัดๆของเราเหมือนเดิม โคตรอันตรายนะทุกคนโอ้โหเปิดไม่ดีเลยลูกนี้จังหวะนี้ก็โอ้โหโขกเคลียร์ได้สบายเลยทุกคนดูสวนกลับก็ยังดักได้อยู่ออกมาที่พาที่นี่พาหมวนหนีมาแล้วเปิดพุ่งพุ่งมาโอ้โหยังปัดไว้ได้อยู่โขกมาไม่ได้จังหวะนี้ยังไงโดนสวนกลับเร็วแล้วกุลิตออกมาริมเส้นฝั่งซ้ายยาย่าตูลานตูเล่ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงตูเล่ชิปมาก็ยังติดแล้วโขกไว้จังหวะนี้เมสซี่หูไม่ทันว่ะทุกคนยังไงดักได้อยู่ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วทุกคนโอ้โหยกเลิกส่งไม่ได้ด้วยโอ้โหไม่ได้เลยทุกคนลูกนี้ก็มาไม่เป็นไรนะ ยังไงส่งติดอีกแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วนะทุกคนนะเราก็นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะทุกคนนะครองบอลก็เยอะนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนก็มาดูต่อกันในครึ่งเวลาหลังนะทุกคนนะว่ามันจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะสำหรับ Kylian Mbappe ของเรานะมา ดูกันต่อยังไงเข้ากลางไหมเพื่อน ดักไว้แล้วก็บีบสองตัว โอ้โหม้วนเป็นด้วยว่ะทุกคนจังหวะนี้ไหลเข้ากลางมาเกือบโดนดักแล้วจังหวะนี้ลูมินิเก้ไหลเข้ากลางมาอย่างติดอยู่แล้วโอ้โหแทงไม่ดีเองลูกนี้จังหวะนี้ยังไงคุกคิกไปมาแล้วจะโดนไหมโดนสวนกลับเลยครับแบบนี้วันนี้เมสซี่ยังได้อยู่มีความคล่องตัวสูง balance สูงแล้วปาดมาเอ็มบัปเป้แตะเข้าซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โหยิงได้ทุกท่าว่ะทุกคนนึกว่าจะยิงไม่ได้นะเมื่อกี้นะเพราะว่ามันแตะเข้าซ้ายนะผมยังไม่ได้จับบอลเลยนะแต่ว่ามันจับให้เราเองเลยเมื่อกี้นะมาก็ลุ้นแฮตทริกต่อเลยนะทุกคนนะสำหรับเอ็มบัปเป้นะตอนนี้ก็ได้มาสองประตูแล้วนะเอ็มบัปเป้นะมาดูจังหวะนี้ยกมาโอ้โหวิ่งแซงเลยทุกคนโอ้โหเนต้าตามไม่ทันแล้วนิ่มนิ่มโอ้โห วิ่งโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูยกแบบโอ้โหออกตัวก่อนออกตัวที่หลังเขานะเมื่อกี้นะแต่ว่ามันน่าจะออกพร้อมๆกันเลยทุกคนแต่ว่าวิ่งแซงเฉยเลยโอ้โหมันจะเร็วไปไหนนะเอ็มบัปเป้นะเมื่อกี้ทุกคนโหงงเลยจังหวะนี้ลองแทงอีกทีนึงลองดูแล้วมาดูลุ้นลูกที่สี่ตามมาแล้วโขกโอ้โหนึกว่าจะมันจะใช้เท้ายิงนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหใช้หัวโขกเฉยเลยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ็มบัปเป้มาไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ยังได้แฮตทริกของเอ็มบัปเป้มาแล้วนะไม่ต้องรีบร้อนอะไรแล้วนะทุกคนจังหวะนี้ก็นำอยู่เยอะโอ้โหแทงไม่ดีเองยังไงโดนสวนกลับเบิ้ลหนึ่งที่ออกมาที่แฟรงค์ไลกาดออกมาที่เฮอร์เนสไหลมาลูมินิเก้ลูมินิเก้ส่งติดแล้วสวนกลับอีกหนึ่งครั้งแล้วแทงโอ้โห ถ้าโยนนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหผมบอกเลยนะ ถ้าผมกดโยนนะยังไงก็หลุดนะเมื่อกี้โอ้โห เสียดายว่ะทุกคนมาจังหวะนี้ชิปมาก็โขกนิ่มนิ่มโอ้โห โดนจนได้ว่ะทุกคนโดนตีตื้นขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้นะฝังเขาไม่ได้นะเขาก็เลยตีตื้นขึ้นมาแล้วมาแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะทุกคนเพราะว่าเรายังมีประตูห่างสองประตูนะก็มาโขกมาที่ลูมิเย่แล้วลูมิเย่ม้วนหนีแล้วแทงออกมาที่พาที่นี่พาที่นี่แต่ยาวไปนิดนึงว่ะทุกคนโอ้โหดิกสันฉกก็ไปง่ายๆเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะมายังไงออกมาเข้ากลางมาที่เดอะบอยไหลมาลุดกุลิตโดนชนไว้โอ้โหชนโคตรแรงทุกคนโอ้โหลูกนี้ก็ลองยกเล่นๆเฉยๆนะทุกคนว่ามันจะวิ่งให้เราหรือเปล่าแต่จังหวะนี้โอ้โหรู้อยู่แล้วแหละทุกคนมายังไง ดิกสันไหลออกมา อือส่งติด อย่างได้อยู่เข้ากลางอีกครั้งหนึ่งเบิ้ลมาลูมินิเก้ ลูมินิเก้ม้วนหนึ่งรอบแล้วไหลขึ้นหลังเดอะบอยออกมาโอ้โหจังหวะนี้โดนแล้วทุกคนโอ้โห ต่อบอลจนแอดหัวหมุนเลยนะเมื่อกี้นะทุกคนโอ้โหต่อบอลดีใช้ได้เลยนะเมื่อกี้นะก็มาไม่เป็นไรเราก็นำอยู่เราก็ไม่ต้องไล่บอลซีเรียสอะไรนะทุกคนดูจังหวะนี้แล้วลองชิปลองยกลองดูแล้วไม่ทันว่ะทุกคนยังไงเบิ้ลเข้ากลางมายังติดออกมาที่เอ็มบัปเป้เดี๋ยวล็อกหนึ่งทีจังหวะนี้โชว์ความผิว ไม่ได้ว่ะทุกคนก็ยังดีที่ได้แฮตทริกมาแล้วนะยังไงจังหวะนี้สวนกลับโอ้โหมาเราดักได้อีกแล้วโอ้โหติดบาติตูต้าแล้วแทงออกมาโอ้โหโดนไหมลูกนี้โอ้ยโอ้โหคิเรนนี่ยังวิ่งมาได้เลยนะเมื่อกี้นะเกือบไปแล้วนะทุกคนมาจังหวะนี้ไหลเข้ากลางมาโอ้โหถวายพานให้เขาแน่นอนแบบนี้จังหวะนี้จะทำยังไงแล้วชิปมาแล้วโขกเคลียร์ไว้ก่อนแล้วจะสวนกลับหมดเวลาโอ้โหหมดเวลาแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Kylian Mbappe นะทุกคนก็ถือว่าโหดเลยแหละนะถ้าใครไม่มีกองหน้าที่โหดๆความเร็วสูงก็แนะนำให้ล่าได้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันเล่นดีมากๆนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ